การวางแผนลำดับถัดมาที่จะกล่าวถึง คือการวางแผนการผลิตรวม หรือ Aggregate Production Planning การวางแผนการผลิตรวม เป็นกระบวนการในการวางแผน ที่ทำให้ขั้นตอนการวางแผนการขายและการปฏิบัติการ จัดว่าเป็นลำดับขั้นแรกของการวางแผนการผลิต ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงความสามารถในการผลิตทั้งหมดที่มีอยู่ ให้สอดคล้องกับความต้องการในสินค้าทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ นั่นเองครับ การวางแผนการผลิตรวม เป็นกระบวนการในการวางแผน เพื่อจัดสรรกำลังการผลิตให้เพียงพอ ต่อการตอบสนองความต้องการที่กำหนดไว้ในแผนการขาย เนื่องจากแผนการผลิตรวม เป็นแผนในระยะกลาง ที่องค์กรจะต้องทำไปในระยะ 6 เดือนถึง 1 ปีล่วงหน้า ซึ่งแผนการดังกล่าวจะไม่ได้กำหนดเป้าหมายเป็นรูปธรรมชัดเจน แต่จะมองภาพรวมของกลุ่มผลิตภัณฑ์ และภาพรวมของกำลังการผลิต โดยอยู่ในความรับผิดชอบของผู้บริหารระดับสูงในฝ่ายผลิต โดยทั่วไปจะถูกใช้เป็นกรอบสำหรับกำหนดตารางการผลิตหลักต่อไป การวางแผนการผลิตรวม จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าและบริการในปริมาณที่ใกล้เคียงหรือเท่ากับความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขาย ดังนั้น ผู้บริหารการปฏิบัติการจึงต้องพยายามตัดสินใจด้วยวิธีที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้สินค้าและบริการตามแผนที่วางไว้ เช่น การปรับปรุงอัตราการผลิตด้วยการเปลี่ยนแปลงปริมาณแรงงาน การทำงานล่วงเวลา หรือการปรับลดปริมาณสินค้าคงคลัง ให้มีสินค้าเพียงพอในแต่ละช่วงเวลา โดยทั้งนี้ทั้งนั้น การวางแผนการผลิตรวม มักคำนึงถึงแนวทางที่จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้ ภายใต้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับ สำหรับวัตถุประสงค์หลักของการวางแผนการผลิตรวม คือการกำหนดแผนการผลิตที่สอดคล้องกับแนวทางที่จะใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขาย โดยแนวทางดังกล่าวประกอบด้วย การเปลี่ยนระดับสินค้าคงคลัง เป็นการเพิ่มระดับสินค้าคงคลัง ในช่วงที่มีความต้องการของตลาดต่ำเพื่อเก็บไว้สำหรับช่วงที่มีความต้องการของตลาดสูงในอนาคต ปรับขนาดกำลังคนด้วยการจ้างคนเพิ่มขึ้น หรือจ้างคนลดลง เป็นวิธีการปรับสภาพการดำเนินงานขององค์กร ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดได้โดยทำการจ้างพนักงานเพิ่มในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการสูง และให้พนักงานออกในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการต่ำเพื่อให้เหมาะสมกับอัตราการผลิต ปรับอัตราการผลิตด้วยการทำล่วงเวลา หรือยอมให้ว่างงาน เป็นการรักษาระดับจำนวนแรงงาน แต่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงชั่วโมงการทำงาน หากความต้องการของตลาดมีเพิ่มขึ้นอย่างมาก องค์กรจำเป็นที่จะต้องทำการผลิตล่วงเวลา ซึ่งทำให้ต้องจ่ายเงินค่าจ้างมากขึ้น การจ้างผู้รับเหมาช่วง องค์กรจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นชั่วคราว ในช่วงที่มีความต้องการของตลาดสูง ด้วยการจ้างผู้ผลิตรายอื่นทำการผลิตให้ แต่วิธีนี้มีข้อเสียคือ ค่าใช้จ่ายในการจ้างจะสูงมาก และข้อมูลลับบางอย่างของลูกค้าอาจถูกเปิดเผยได้ และควรจ้างพนักงานทำงานแบบพิเศษหรือชั่วคราว เป็นการจ้างแรงงานชั่วคราวในการทำงาน ที่ไม่ต้องการทักษะหรือความเชี่ยวชาญในการทำงานมากนัก ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า ข้อมูลที่ต้องการในการวางแผนการผลิตมีอะไรบ้าง ลองพิมพ์คำตอบกันดูนะครับ ในกระบวนการวางแผนการผลิตรวม คือการกำหนดแนวทางที่จะใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่กำหนดไว้ในแผนการขาย ซึ่งต้องการข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ 1. การพยากรณ์การขายหรือแผนการขาย 2. ทรัพยากรขององค์กรที่มีอยู่ได้แก่ แรงงานกำลังการผลิต เงินทุน 3. วัสดุและสินค้าคงคลังที่องค์กรมีอยู่ 4. นโยบายที่องค์กรสามารถใช้ได้ในการตอบสนองความต้องการ ได้แก่ การว่าจ้างผลิตว่าสามารถจ้างผลิตได้หรือไม่สำหรับสินค้าแต่ละรายการ การทำงานล่วงเวลา มีข้อจำกัดหรือไม่ ว่าได้วันละกี่ชั่วโมง ระดับของวัสดุและสินค้าคงคลังว่าสามารถเก็บสินค้าคงคลังได้มากน้อยเท่าไหร่ และมีข้อจำกัดในการเก็บหรือไม่ สินค้าคงคลังค้างส่ง แต่ละรายการสามารถมี back order ได้หรือไม่ และ 5. ต้นทุนที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ต้นทุนการจัดเก็บวัสดุและสินค้าคงคลัง ต้นทุนสินค้าคงคลังค้างส่ง ต้นทุนการทำงานล่วงเวลา ต้นทุนการเปลี่ยนแปลงระดับวัสดุและสินค้าคงคลัง ต้นทุนการว่าจ้างผลิต ปกติในการกำหนดแนวทางเพื่อวางแผนการผลิตรวม ควรมีความสอดคล้องกับกลยุทธ์การวางแผนการผลิตรวมที่องค์กรจะเลือกใช้ ดังนี้ 1. กลยุทธ์การติดตาม 2. กลยุทธ์การรักษาระดับกำลังการผลิต และ 3. กลยุทธ์แบบผสม คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ 1. กลยุทธ์การติดตาม หรือ Case Strategy จะเป็นการปรับการดำเนินงานขององค์กร ให้สามารถจัดหาสินค้ามาตอบสนองความต้องการของตลาด ที่กำหนดไว้ในแผนการขายได้ตลอดเวลา เพื่อหลีกเลี่ยงการเก็บสินค้าคงคลัง ภายใต้กลยุทธ์นี้ องค์กรจะทำการจ้างพนักงานเพิ่มทำงานล่วงเวลา หรือจ้างบริษัทภายนอก ในช่วงที่ตลาดมีความต้องการสูง และปรับลดลงสู่ภาวะปกติ ในช่วงเวลาที่ตลาดมีความต้องการต่ำ ข้อดี คือองค์กรจะไม่ต้องเก็บสินค้าคงคลังไว้เป็นจำนวนมากทำให้ต้นทุนการจัดเก็บสินค้าคงคลังต่ำลง เหมาะกับสินค้าที่มีอายุการใช้งานสั้น เน่าเสียหรือล้าสมัยเร็วทำให้ไม่สามารถเก็บสินค้าคงคลังไว้ได้ ส่วนข้อเสียคือกลยุทธ์นี้จะทำให้ต้นทุนที่เกี่ยวข้องสูงขึ้น โดยเฉพาะการจ้างงานชั่วคราว การทำงานล่วงเวลา หรือการว่าจ้างบริษัทภายนอก เนื่องจากการหาผู้รับเหมาช่วงที่มีคุณภาพนั้นทำได้ยาก โดยเฉพาะช่วงที่มีการแข่งขันสูง นอกจากนี้หากทำการจ้างพนักงานใหม่ จะต้องเกิดค่าใช้จ่ายในด้านการฝึกอบรม และอาจทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไม่ดี เนื่องจากพนักงานใหม่ขาดความชำนาญ ส่วนในการให้พนักงานออกนั้น อาจส่งผลให้ขวัญและกำลังใจของพนักงานประจำไม่ดี และอาจทำให้ผลผลิตโดยรวมลดลง ในการวางแผนการผลิตรวม โดยปกติจะมีขั้นตอนดังนี้ครับ เริ่มจากการทำการพยากรณ์ความต้องการ ดูว่ามีกำลังการผลิตในด้านต่างๆ เช่น ชั่วโมงในการทำงานปกติ ชั่วโมงทำงานล่วงเวลา และปริมาณการจ้างผลิตว่ามีมากน้อยเพียงไร หลังจากนั้นจะเป็นการกำหนดนโยบาย และแนวทางที่จะเป็นไปในการจัดหาสินค้า มาตอบสนองความต้องการของลูกค้า เช่น สามารถทำงานล่วงเวลาได้หรือไม่ สามารถจ้างบริษัทอื่นเพื่อรับช่วงต่อการผลิตได้หรือไม่ เมื่อได้แนวทางที่เป็นไปได้แล้ว ให้ทำการหาต้นทุนต่อหน่วยในส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ค่าแรงปกติ ค่าแรงล่วงเวลา ต้นทุนในการไปจ้างผลิต ต้นทุนจากการเก็บสินค้าคงคลัง ค่าใช้จ่ายในการเอาคนออก และต้นทุนจากการมี back order หลังจากนั้นจะเป็นการร่วมกันกำหนดแผนการที่เป็นไปได้หลาย ๆ ทาง เพื่อเป็นตัวเลือก เช่น บริษัทอาจกำหนดแผนการในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าไว้ 2 แผน คือ 1. ใช้กลยุทธ์แบบรักษาระดับการผลิต โดยผลิตเท่า ๆกันตลอดทุกช่วงเวลา ในช่วงเวลาที่ความต้องการสินค้าน้อย จะทำการสะสมสินค้าไว้ในรูปแบบของสินค้าคงคลัง เพื่อใช้ในช่วงที่มีความต้องการมาก 2. ใช้กลยุทธ์แบบไล่ตาม โดยการผลิตตามความต้องการจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจ้างแรงงานจำนวนน้อย และใช้การทำงานล่วงเวลา หรือการจ้างงานภายนอก และหลังจากที่ได้กำหนดแผนการในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้ว ให้เลือกแผนที่ดีที่สุด โดยพิจารณาดูว่าแผนดังกล่าวจะช่วยให้บริษัทสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ดีมากน้อยเพียงไร และต้นทุนที่เกิดขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ สำหรับวิธีทำตารางของแผนการผลิตรวม หรือ Method for Aggregate Scheduling บริษัทจะต้องนำแนวทางต่างๆ มาประยุกต์ให้เข้ากัน ให้เกิดเป็นกลยุทธ์ผสม และต้องทำการศึกษาอย่างดี เพื่อให้เกิดวิธีการที่ทำให้ต้นทุนต่ำที่สุด และเหมาะสมกับการผลิตและการดำเนินงานของบริษัท โดยแผนที่จัดทำขึ้นมานั้น จะต้องมีการปรับให้สอดคล้องกับสภาพต่างๆ ในแต่ละปี หรือแต่ละรอบเวลา โดยอาศัยเทคนิคต่างๆ เข้ามาปรับใช้ครับ โดยในที่นี้จะแสดงตัวอย่างของการจัดทำแผนการผลิตรวมของสินค้ากลุ่มหนึ่ง โดยตารางแรกจะเป็นการวางแผนการผลิตรวม โดยใช้แนวทางการรักษาปริมาณแรงงาน หรือจำนวนพนักงานคงเดิม โดยจำนวนแรงงานหรือพนักงานนั้น จะกำหนดให้เพียงพอกับความต้องการเฉลี่ย ซึ่งทำให้ต้องกำหนดอัตราการผลิตสินค้าเท่ากับ 50 ชิ้นต่อวัน โดยบริษัทจะสะสมสินค้าที่ผลิตเกินความต้องการในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม และขายสินค้าที่เก็บไว้ในช่วงเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน ซึ่งในกรณีนี้ แผนการผลิตในแต่ละเดือนจะแสดงในกรอบ และในตารางที่ 2 จะเป็นการวางแผนการผลิตรวม โดยใช้แนวทางการรักษาปริมาณแรงงานไว้คงเดิม หรือจำนวนงานคงเดิม แต่จำนวนแรงงานหรือพนักงานนั้น จะกำหนดให้เพียงพอกับความต้องการเฉลี่ยต่อวันที่ต่ำที่สุด ซึ่งในที่นี้คือความต้องการในเดือนมีนาคม เนื่องจากไม่ต้องการเก็บสินค้าคงคลัง ซึ่งทำให้ต้องกำหนดอัตราการผลิตสินค้าเท่ากับ 38 ชิ้นต่อวัน และจะทำการจ้างผู้อื่นผลิตในช่วงที่มีความต้องการสูง ซึ่งในกรณีนี้แผนการผลิตในแต่ละเดือนจะแสดงในกรอบ ในกรณีนี้ บริษัทจะเลือกกำหนดแผนการผลิตตามแผนที่ 1 หรือแผนที่ 2 นั้น บริษัทจะต้องพิจารณาต้นทุนรวมที่เกิดขึ้น ภายใต้การดำเนินงานในแต่ละแผน โดยแผนที่ 1 ต้นทุนที่เกิดขึ้นจะเป็นต้นทุนการผลิตเอง รวมกับต้นทุนการจัดเก็บสินค้าคงคลัง ในขณะที่แผนที่ 2 ต้นทุนที่เกิดขึ้นจะเป็นต้นทุนการผลิตเอง รวมกับต้นทุนการว่าจ้างผลิต